สวัสดีครับ คราวนี้จะมาแนะนำวิธีทำตัวอักษร3มิตินะครับเอาแบบ ง่ายครับตามสูตรเพราะว่า เอาง่ายเข้าไปก่อนนะครับก็ เริ่มเลย ทำ เปิดภาพขึ้นมานะครับว่า จะใช้ภาพขนาดไหนก็เอา background มาก่อนนะครับอันนี้ที่ผมหาไว้ก็มี2ตัว ผมเลือกตัวนี้ ก็ เสร็จแล้วก็ ทำการ ขยายภาพขึ้นไป กดชิปนะครับ เสร็จแล้วให้ enter อันนี้คือ พื้นคือ background นะครับอันนี้คราวนี้มาที่แท็กเลยนะครับพิมพ์ที่ตัวอักษรตัว T นะครับตัวแท็กนี่ครับ เสร็จแล้วมาคลิก ข้างในนะครับ จะสังเกตว่าพอคลิกเสร็จแล้ว layer ตัวนี้จะมา layer ของแท็กนะครับ จะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะเปลี่ยนชื่อแท็กก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ตัวนี้ ตัวแรกนี่จะเป็น wall แต่ตัวที่2เนี่ยจะเป็นแท็กพิมพ์ชื่อได้เลยนะครับ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ นี่พอพิมพ์เสร็จแล้ว ให้ทำการเนี่ยครับ ติ๊กถูกนะครับติ๊กถูก เสร็จแล้วก็ เลื่อน ไปเลยก็ได้นะครับ พอได้ตัวนี้เสร็จแล้ว นะครับให้เรามาที่ตัวแท็กนี่นะครับตัวแท็กเนี่ย ให้คลิกขวานะครับ คลิกขวา เสร็จแล้วก็เลือก New นะ New 3D ก็คือ จะไม่ไปหา วิธีแถวนี้นะเพราะว่าตัวเนี้ย ก็จะให้เราแบบว่าเยอะแล้ว คราวนี้ พอเราได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ เราได้ตัวนี้มาแล้วเนี่ย ถ้าจะทำเลยก็ได้หรือว่าจะทำจะรอ จะทำไปจะทำกำแพงก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าทำตัวนี้เลยก็ได้นะครับมาที่ 3D นะตัวนี้ เนี่ยที่ตัวอักษรที่เราพิมพ์เนี่ยจะมีขึ้นมาอยู่เนี่ยประมาณ4ตัวนะครับให้เราทำการ ชิปตัวนี้นะครับชิปให้หมดเลย นะพอได้เสร็จแล้ว นะครับให้เรามาทำการ เลือกรูปแบบ จะเอารูปแบบไหนก็เลือกดูก่อนนะครับ ดูว่า ถ้ามันไม่เข้ากันก็ เลือก ดูให้มัน นะฮะก็ประ มาณนี้ก็ได้นะครับของผมเนี่ยเพราะว่ามันก็เป็นหินอ่อนลายหินอ่อน เสร็จแล้ว ก็ให้เรามาจัดการตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับก็ ทำการ เลื่อน ปรับมุมปรับองศาได้เลยนะครับ จะปรับมุมองศาตรงไหนก็ตามสะดวกครับหรือว่าจะเอาไว้ ตรงนี้ก็ได้ครับ กับหัวกับหางไปเลยก็ได้นะครับเพื่อทำเป็น ศิลปะไปเลยนะครับชื่อกับหัวกับหางหรือว่าอะไรก็ได้นะครับคราวนี้ก็ ผมจะใช้ตัวเดิมนี้ก่อนนะครับ จะใช้ประมาณ นี้นะครับผมจะใช้ประมาณนี้ ครับพอได้เสร็จแล้วนะครับได้เสร็จแล้ว เราก็จะมาแต่ง ตัวแสงเงานะครับตัวแสงเงาก็คือตัวนี้เลยครับคลิก นะคลิกซ้ายครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ มาที่ตัวนี้นะครับ แต่งแสงเงาก็คือการเพิ่มแสงเงา ว่าจะให้แสงเงาเนี่ยไปทางไหนนะ จะยืดไปถ้าจะให้ยืดไปข้างหลังนะเราก็ ดันตัวนี้มาข้างหน้า เสร็จแล้วก็ จะให้ยืดระดับไหนก็ยืดไปได้เลย ก็กะประมาณ ตัวอักษรของเราเนี่ยนะครับกะประมาณตัวอักษร จะให้ยืด สมมติว่าผมจะให้ยืดประมาณ นี้ก็พอนะครับประมาณนี้ ครับคราวนี้ พอเราได้ตัวนี้แล้วนะครับจะ ถ้าใครต้องการที่จะแต่ง ต่อหรือว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็มาคลิกเลือกที่จะทำตรงนี้ได้นะครับก็เหมือนเดิมครับจะเป็นเส้นจะเป็นอะไรเนี่ย ให้เราเลือกทำได้คราวนี้ผมจะทำก็คือ พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้มาที่ตัว layer นะครับ คราวนี้จะมาเลือกที่กำแพงนะครับก็คลิกที่กำแพงเสร็จแล้วก็ คลิกขวา ตัวนี้เราจะเลือกโปสเตอร์ก็ได้หรือว่าจะเลือก 3D ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นโปสเตอร์นี่ก็คือจะเป็นแบบเป็นแผ่น พลิกไปพลิกมา หันซ้ายหันขวาแต่ถ้าเป็น 3D นี่ก็ จะเป็น3มิติจะเป็นมิติที่กว้างลึกนะมีกว้างมีลึกมีสูงนะครับ อันนี้พอได้ ตัว wall มาแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะให้ ที่เป็น wall เนี่ยหมดเลยนะครับหมดเลย ครับทีนี้พอได้แล้ว เราก็มาจัดการ ไอ้ตัวเนี้ยพื้นนะมันมีอยู่แล้วก็ นะครับมันมีอยู่แล้วเราก็มาจัดการตัวนี้นะครับ จะทำเป็นภาพ3มิติหรือว่า จะทำประมาณไหนก็ เลือกได้เลยนะครับเลือกได้เลย ประมาณ ของผมก็ จะเอาประมาณนี้ จะประมาณนี้นะครับผมก็ เนี่ยพอเสร็จแล้ว ใครจะไว้ข้างล่างหรือว่าใครจะไว้ข้างบนเนี่ยก็คือตามใจเลยหรือว่า เวลาทำเสร็จแล้วเนี่ย พอเราตกลงที่จะภาพเนี้ยตรงนี้ก็จะหายไปนะครับก็จะเหลือแต่เฉพาะช่วงที่เราเห็นเนี่ย ช่วงเนี้ยที่เราเห็น กับช่วงที่เป็นตรงนี้นะครับ ก็ใครจะเลือกก็จะเลือกก็ให้เลือก แบบ ให้เลือกแบบให้ถูกใจไปเลยนะครับเวลาทำงานเนี้ย นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับเวลาเราทำงานเนี่ย ถ้าเราถูกใจอย่างนี้ เราก็เอาแบบนี้ก็ได้นะครับตกลงเอาอย่างนี้ครับคราวนี้พอเราได้ตัวนี้แล้วเนี่ย ให้เรามาที่ layer นะครับถ้าเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ให้ทำการคลิกขวานะครับแล้วก็เลือกนี่นะครับ Rasterize 3D นะครับ Rasterize 3D นี่คือเป็นการปิด นะครับก็คือเนี่ยตัวนี้เราได้แล้ว นะครับคราวนี้ เราจะขยับเราก็มาใช้ตัวนี้นะ move ขยับได้หน่อยไอ้ตัวนี้ก็คือตามสภาพนะเพราะว่าถ้าเราอันนี้แล้วเนี่ยตัวนี้ก็ จะหายไปถ้าเกิดว่าเราต้องการ ให้มันในนี่เราก็ ทำภาพมันเล็กลงนะครับเพื่อให้ขอบพวกนี้มันอยู่ ครับแต่นี้เราก็จะมาแต่งว่าเราจะเอาส่วนไหนไว้ ถือว่าเอาเหมือนเดิมนี่ก็ได้นะครับก็ได้ตัวนี้เสร็จแล้ว คราวนี้จะมาทำตัวอักษรนะครับจะมาทำที่ตัวอักษรเนี่ย แล้วก็มาคลิกที่ตัวอักษรนะครับอันนี้ตัวอักษรเนี่ยมันยังเป็น 3D อยู่ ครับถ้าเราต้องการแค่นี้เราก็คลิกขวา เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับตัวนี้ครับเราจะไซส์ ก็คือปิดจบ เราก็มา ใช้ตัว move เนี่ยนะครับมาทำการ เคลื่อน เราจะไว้ตรงไหนก็เราทำการเคลื่อน เคลื่อนเลยแต่ว่าเอาตัวนี้ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็เลื่อนวอลใหม่ วอลเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณนี้ก็ได้ หรือว่าจะประมาณ ก็ปรับแต่งได้ตามใจชอบนะครับสมมติว่าผม เสร็จรูปนี้ก็คือตัวนี้จบแล้ว แต่นี้ว่าถ้าเรา ต้องการที่จะเซฟเก็บไว้เพื่อใช้งานอื่นเนี่ยเราก็ save as ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราจบตรงนี้เลยเนี่ยคือเราไม่ทำอะไรแล้วนะครับไม่ทำอะไรแล้วเนี่ยเราก็ให้ทำการรวมภาพ จะสังเกตว่าตัวเนี้ย ตัวอักษรเนี่ยคือยังเลื่อนได้อยู่นะครับ เราปรับแต่งได้อยู่ ตัววอลตัวผนังเนี่ย เราก็ยังปรับเปลี่ยนได้อยู่นะคือปรับไปซ้ายไปขวาได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารวมภาพนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่รวมภาพเนี่ย ให้เรามาคลิกนะคลิกตัวนี้ตัวแรกนะครับ เสร็จแล้ว ให้ทำการรวมภาพ แต่ถ้าเกิดรวมภาพแล้วเนี่ยจะปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็ นะคลิกตัวนี้นะครับ คลิกตัวนี้ คลิกซ้ายตัวนี้ เสร็จแล้วเรามาเลือกที่ Merge Down นะ Merge Down ปุ๊บ พอเราเลือกแล้วคราวนี้ เราจะไปเนี่ยเวลาเราจะเลื่อนเนี่ยก็คือเขารวมแล้ว คราวนี้เราต้องเลือกไปทั้งแผ่นเลยนะครับ ก็คือเลือกไปทั้งตัว นะครับ เนี่ยก็คือนี่ครับก็เป็นงานแบบ การสร้าง ตัวอักษรสามมิติแบบง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้รูปภาพเนี้ยมันเป็นแบบ มีสีสันเป็นตัวการ์ตูนหรือว่าธรรมชาติอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ ทำซะก่อน นะ เสร็จแล้วก็ Copy นะสร้าง layout ไว้ตัวหนึ่งแต่แล้วค่อยถึงเอาตัวอักษรที่เราสร้างเนี่ย มาใส่ในนี้ได้นะครับ วันนี้ก็แนะนำไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ